ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ บรรยากาศนะคะที่พี่น้องแสดงความรักนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะพี่น้องพระเจ้าเคลื่อนตั้งแต่เช้านะคะ คงพูดถึง ความรักนะคะก็ยังเชื่อว่าถ้าความรักของพระเยซูนั้นเต็มเปี่ยมที่นี่ และพี่น้องเราจะเป็นคนที่รักกันและกัน พี่น้องบรรยากาศของคริสตจักรก็จะจะดีนะเพราะเป็นบรรยากาศแห่งการรักการให้อภัยพี่น้องไม่มีใครที่ทำถูกต้องทั้งหมดข้าพเจ้าเองก็ไม่นะพี่น้องนะแต่ขอบคุณพระเจ้าที่ มีลูกแกะของพระเจ้าที่เป็นลูกแกะที่น่ารักนะคะที่พร้อมที่จะ พร้อมที่จะเปลี่ยนนะคะพร้อมที่จะแก้ไข นะแล้วก็ตักเตือนได้ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเชื่อจริงๆว่า บรรยากาศของคริสตจักรจะเป็นบรรยากาศที่ส่งเสริมนะการ ที่เราทั้งหลายนั้นจะดำเนินชีวิตที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์แล้วก็ทำให้เราทั้งหลายนั้นเติบโตขึ้นพี่น้องเราอาจจะเป็นคนที่ มีภูมิหลังต่างกัน เราอาจจะเป็นคนที่ถูกเลี้ยงดูแตกต่างกัน เราอาจจะเป็นคนที่มีความคิดที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเรามารวมกันนะคะถ้าเรามารวมกัน ต้องมีความรักของพระเยซูนะความรักของพระเยซูเท่านั้นนะที่จะ ทำให้ชีวิตของเราทั้งหลายนั้นรักกันและกันได้ ให้อภัยกันและกันได้เตือนกันและกันได้นะพี่น้องต่อไปนี้ถ้ามีสิ่งใดพี่น้อง เตือนกันและกันนะถามกันเลยก็ได้ค่ะแต่ถามด้วยความรักนะคะเพื่อที่อะไรคะเพื่อที่เราจะปกป้องความคิดของเราที่ความคิดของเราจะไม่คิดเกินไปจากความจริงที่เกิดขึ้นนะพี่น้องถ้าเราปล่อยให้ความคิดของเราคิดเกินความจริงที่ถูกต้องเนี่ยในที่สุดทำไมคะ ในที่สุดมันก็จะเกิดความไม่เข้าใจพอเกิดความไม่เข้าใจปุ๊บบรรยากาศพี่น้องเข้าใจคำว่าบรรยากาศไหมการทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ย สำคัญมากสำหรับเราทุกคนนะคะก็อยากเห็นคริสตจักรที่จำเริญขึ้นเขาอยากเห็นคริสตจักรที่เต็มบริบูรณ์ด้วยความรัก และเขาเชื่อว่าความรักนั้นจะจรรโลงคริสตจักรของเราให้เต็มล้นด้วยการทรงสถิตของพระเจ้า และอยากที่จะเห็นเราทั้งหลาย ร่วมแรงร่วมใจกันพี่น้องไม่มีสิ่งใดที่พระเยซูให้อภัยเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันก็ไม่มีสิ่งใดที่เราจะให้อภัยใครไม่ได้นะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเอา เราต้องเอาสิ่งที่เป็นความไม่เข้าใจออกไปนะคะหลายครั้งความไม่เข้าใจทำให้เกิดความกลัว หลังจากที่ความกลัวออกไปก็จะเกิดความขยาดนะเพราะนั้นจากที่ข้าพเจ้าสอนแคร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะพระเจ้าก็พูดกับข้าพเจ้าเช่นเดียวกันนะคะว่าถ้าเราปล่อยคือถ้าเราเคลียร์ชีวิตจริงๆนะพี่น้องความขยาดก็จะไม่อยู่ในชีวิตของเราด้วยนะคะเพราะนั้นเราก็จะเป็นคนที่รักกันและกันเป็นคนที่ ช่วยเหลือกันและดูแลกันนะคะข้าพเจ้าก็ ปรารถนาจะเห็นเช่นนั้นไม่อยากได้อะไรนะพี่น้อง อยากให้รักกัน เองค่ะ